อยากตามไปบ้านนะครับผมจัดไปครับก่อนที่จะมาละลอก3ขอดนตรีเพิ่มสักนิดหนึ่งเพลงนี้ดนตรีเบา ขอบพระคุณครับ มา แดดอ่อนๆตอนเย็นๆฉันก็มาเดินเล่น ดูคนตลาดนัด แล้วเป่านะ แม่ยี่สายขายหอยแครงหน้าแดงขายข้าวต้มมัด เสื้อผ้าแพร แบกดิน หากิน มีสารพัดเจอสาวผมดัดช้อนตาส่งยิ้มหัวใจกรุ้มกริ่ม ตรึงตะลือ แก้มแดงอุ้มแตงเต็มมือ หุ่นระหงสวดทรง ลูกสาวใครหรือสวยหน้าตาหวานสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านขอบพระคุณมากครับคุณแม่ครับ อกตื่นตื่นยืนใจลอยฉันมือกุมสร้อย ห้อยคอแขวนคอคุณแพ้ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะ ช่วยดลจิต การดา ให้มารักลูกแน่นแฟนอยากมีแฟนสวยมาเคียงกายถ้าไป ทำบุญใส่สายคงไม่อายพระเนรทานมองแต่งงานแล้วต้อง3 ปี 2 คน เจอคนงาม3,000 ตำบล ก็ไม่งามครึ่งของงามหน้ามนงามจนรถยนต์แทบจะชนเรือบิน สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน จับทั้งวัน อกตื่นตื่นยืนใจลอยฉันเอามือกุมสร้อย ห้อยคอแขวนคอคุณแพ้ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะ ช่วยดลจิต การดา ให้มารักลูกแน่นแฟนอยากมีแฟนสวยมาเคียงกายถ้าไป ทำบุญใส่สายคงไม่ อายพระเนรทันมองแต่งงานแล้วต้อง3 ปีสอง เจอคนงาม3,000 ตำบล ก็ไม่งามครึ่งเท่างามหน้ามนงามจนรถยนต์แทบจะชนเรือบิน สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน อ้าว แม้เพลงนี้ ตลอดเวลามีคนพูดข้างหูตลอดว่ารักกูหลงกูรักกูหลงกูนะคุณแม่ ขอเพลงใต้เงาโศกด้วยขอบคุณครับ เข้าเวรรอแล้วก็ไปใต้เงาโศกต่อเนาะ เอาใต้เงาโศกก่อนใต้เงาโศกก่อนโอเค พี่คิดถึงเธอเหมือนใจ จะขาดอนาจใจนัก พิษแห่งความรักบีบคั้นดวงใจ ที่ยืนใต้เงาต้นโศกโศกเอ๋ยซึมเศร้าเหงาไป โศกเหมือนรู้ใจ ของพี่ ขอบคุณครับเข้าเวรรอมันสะใจไหมเนาะ โอเคนะ ไม่สะใจอย่างนี้ก็มีด้วยมีทุกอย่างแน่นเราเป็นได้ทุกอย่าง ครับครับได้ครับยอมตายเพราะอั้นแม่อย่าถึงกระนั้นเลยแม่จ๋าสาวงามของพิจิตรสาวงามพิจิตรหน้าพิชวนมองอะไรนะแม่พอแล้วโอเคโอเคดีแล้วถือว่ารักกันถนอมเสียงกันนิดนึง ครับ ครับได้ครับ งานเท่าไหร่ก็รอเธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ต่อ อาจถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไร ก็รอ คนละ50นะได้จ้ะ ลองไปยาวเลยแล้ว อะไรนะแม่ ขอโทษที่คิดถึงบอกแล้วว่าไงให้อภัย ขอโทษที่คิดถึงขอโทษที่คิดถึง เหมือนดังความอุ่นไอ ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ จึงเหงา ทุกคราวที่รอ จึงท้อจนเพลอรำพึง ขอบคุณครับครับ พี่ จ้ะเขาบอกว่าอะไรแม่บอกว่าอะไรนะ บอกว่าอะไรนะ รักหนูมาก ขอบคุณมากครับแม่แต๋ว จ้าจ้ะ อ่ะครับมา ขอกอดแก้จนได้ครับ มานะนามนขอกอดแก้จนสักหน่อยกอดแค่เพียงค่อยๆไม่ให้รอยกอดมี ครับถูกอะไรนะ แม่แดง แม่แดงเหรียญทอง ขอเพลง คนหัวใจโทรมอ๋อเพราะว่าแดงหนีหน้าไปแล้วใช่ไหม คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง เพราะคนชื่อแดง หลบลี้หนีหน้า เธอทิ้งพี่เลยไม่เคยคืนมา อยากรู้นักหนา ไปร้ายหรือรุ่ง ครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับข้าวหลาม รักสาวสระแอะอะนะ แม่โอ้โหแม่ขอเพลงทันทีจำ เปิดตรงนี้ดูพอดีขอบคุณน้องของหนองมนชลบุรีด้วยครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ รักสาวสระแองนะแม่นะ ไปไหนมาจ้าน้องจ้าตัวนาโม อย่าเพิ่งโมโหคนงามที่ถามไทย โมไม่น่าถามว่ามาจากไหน ไปหาใครสามวัยตัวรนา นี่หยิบเป๋าตังค์แล้วหยิบเป๋าตังค์แล้ว ขอบคุณครับ อันนี้มันหลุดอ่ะแม่ มันหลุด ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ครับอ่ะ ผู้หญิงคนสุดท้ายถึงเธอไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกก็จริง แต่เธอเป็นหญิงที่ฉันรักคน สุดท้าย ขอบคุณครับแม่นะอีกหลายท่าน ขอลองใต้อีกเพลง ขอบคุณครับได้แม่ได้ หนูพาล่องยันเหนือ ได้ครับมาล่องใต้ล่องใต้ไปตามเสียงเพลงกล่อมบรรเลงเป็นเพลงเร้าใจ มนรักจะแควนแดนถิ่นแห่งกลิ่นบุงามาลัยเมืองใต้ใครเยือนเหมือนท่องวิมานลืมถ่ายรูปไม่เป็นไรแม่ ขอบคุณครับ